ผมก็มาวิ่งตอนประมาณบ่ายสองโมงครึ่งกะจะวิ่งสักหนึ่งฟูนะ ตอนนี้วิ่งได้ประมาณสามสิบห้ากิโลแล้วครับ อากาศเมืองไทยอ่ะมันร้อนอย่างเนี้ยแล้วเราจะซ้อมวิ่งยังไง เราจะวิ่งยาวๆไกลๆในช่วงหน้าร้อนเนี้ยยังไงถึงจะวิ่งได้ระยะทางตามที่เราต้องการ จะมีเทคนิคในการซ้อมวิ่งหน้าร้อนยังไง อี พี นี้เรามีคำตอบให้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องอัลตร้าพลังผัก แล้วก็มาเจอกับผมคนเดิมเอกอัลตร้านักวิ่งอัลตร้าสายเจ เป็นอย่างไรกันบ้างครับช่วงนี้สนามกีฬาที่ต่างๆเนี่ยเขาก็เริ่มเปิดกันแล้วนะเพื่อนๆก็เริ่มมีการกลับมาวิ่งกันแล้วบ้างนะครับผมช่วงนี้นะครับแน่นอนครับเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองที่อากาศร้อนมากนะครับ เหมือนอย่างกับว่าภูมิประเทศเนี่ยตั้งอยู่บนขุมนรกเลยก็ว่าได้นะครับ มันจะร้อนไปไหนนะครับ เวลาที่เราจะซ้อมวิ่งเนี่ยเราก็ต้องมาเจอกับอากาศร้อนๆอย่างเนี้ยนะบางคนก็วิ่งไม่ตามเป้าบ้างวิ่งยี่สิบโล พอมาเจออากาศร้อนๆอย่างเงี้ย วิ่งไปวิ่งมาก็ได้แค่ห้าโลบ้าง สามสี่ โลบ้างอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยแหมช่างบั่นทอนจิตใจของเราจริงๆเลยนะครับ ก็เลี่ยงไม่ได้นะครับ กับการที่เราจะต้องซ้อมในอากาศร้อนๆอย่างเนี้ย อี พี นี้นะครับผมจะมาแนะนำเทคนิคนะครับที่ผมใช้ในการที่ผมวิ่งยาวๆเนี่ยท่ามกลางอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยผมก็ใช้มาตลอดผมก็มาวิ่งตอนประมาณบ่ายสองโมงครึ่งอาจจะวิ่งสักหนึ่งฟูนะแล้วก็คุยไปด้วยการออกยาวประจำสัปดาห์วันนี้นะครับสบายเลยเมียไม่อยู่เมียไม่อยู่โอ้ยฟินฟินฟินวิ่งยาวอย่างฟินเลยเริ่มกันเลยนะครับ เคล็ดลับที่หนึ่งนะครับนี่ที่ผมใช้ประจำเลยตอนวิ่งท่ามกลางแดดร้อนๆอย่างเงี้ยหรือว่าท่ามกลางแดดจ้าๆอย่างเงี้ยก็คือนี่ครับ แว่นกันแดดครับ ลดอาการตึงเครียด ของเราในการที่เรามองเห็นแสงแดดจ้าๆอย่างเงี้ยพอเราใส่แว่นตาปุ๊บเนี่ย เราจะมองไปทางไหนเนี่ยโอ้โหมันเหมือนกับฟ้ามันคลึ้มไปบรรยากาศที่น่าวิ่งไปหมดเหมือนกับหลอกตัวเองอะหลอกสมองมากกว่าอย่างกับฝนตกเลยที่เราซ้อมวิ่งหน้าร้อนเนี่ยนะครับ tempo หรือว่าซ้อมแบบ interval ไปซ้อมในช่วงที่อากาศร้อนๆอย่างเงี้ยอากาศมันร้อนมากนะครับร่างกายเนี่ย heart rate มันจะขึ้นสูงมากเวลาเราวิ่งเนี่ย มันจะถูกจำกัดโดย heart rate ของเราแล้ว pace น่ะที่เราทำได้ในสภาพอากาศปกติเนี่ย มันจะทำไม่ได้ อากาศร้อนอย่างเงี้ยควรจะซ้อมแบบไหน ในความคิดของผมนะครับควรจะซ้อมแบบ long run หรือว่า easy run หรือว่าซ้อมอ่า base endurance ไปเรื่อยๆก็คือการฝึกความทนทานนะครับวิ่งเก็บระยะทางไปเรื่อยๆ แล้วเรานะครับต้องพยายามนะครับวิ่งหาที่ร่มไว้ก่อนนะครับสมมุติว่ามันเป็นทางถนนยาวๆอย่างเงี้ยแต่มันมีร่มอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะเราก็วิ่ง แอบเข้ามาข้างในหน่อยนะหลีกเลี่ยงการวิ่งกลางแดดจัดๆนะครับ แล้วเวลาเราเลือกสถานที่ที่วิ่งเนี่ยที่วิ่งที่อะไรที่มันแบบวิ่งวนกลับมาที่เดิมอ่ะเพราะว่าเราจะได้ดื่มน้ำ เลือกอย่าให้มันไกลมากเนี่ยยังไม่บ่ายสามมันสิบโมงจนถึงสี่โมงเนี่ยเป็นช่วงที่มีรังสี ยู วี เนี่ยสูงมากเลยผมก็ ทำไมมาเลือกช่วงนี้ก็ไม่รู้ โอ้โห ร้อนจริงๆ เพิ่งจะมีร่ม โอ้ถ้าวันไหนเนี่ยมันแดดแรงมากๆแล้วเราจำเป็นที่จะต้องซ้อมนะก็หาอะไรใส่ก็ได้ครับปลอกแขนหรือว่าใส่เสื้อผ้าอะไรที่มันสวมใส่สบายไม่ร้อนนะครับระบายอากาศได้ดีนะครับเนื้อผ้านี่ก็ไม่ควรจะเป็นเนื้อผ้าแบบหนาหรือว่าแข็งเตอะ อย่างเช่นผ้าไหมอะไรพวกนี้ที่มันอมความร้อนคิดว่านักวิ่งก็คงไม่ใส่ไม่ใส่ผ้าไหมมาวิ่งหรอกเนาะใช่ไม่ใช่พิธีแห่ขันหมากเนาะอะไรที่พอที่จะปกป้องเราจากแสงแดดได้นะครับครีมกันแดดแว่นตากันแดดไอ้ปลอกคงปลอกแขนอะไรพวกนี้คือเคล็ดลับข้อที่หนึ่งก็คือ การปกป้อง มาตอนบ่ายสองบ่ายสามก็ดีอย่างนี้แหละครับไม่ต้องวิ่งเลี่ยงคนเท่าไหร่รู้สึกว่า ทั้งสวนน่ะห้วยตึงเท่าเนี่ยจะมีผมวิ่งอยู่คนเดียวมั้งเนี่ยจักรยานสักคันยังไม่มีเลย เคล็ดลับที่สองครับ เปียกปอน เปียกปอนในส่วนของเคล็ดลับที่สองนี่นะครับทำยังไงก็ได้นะครับให้ร่างกายเราเนี่ยไม่ร้อนมากรักษาอุณหภูมิของร่างกายเอาไว้ให้คงที่อย่าให้มันสูงเกินสิ่งหนึ่งที่ผมทำประจำก็คือล้างหน้าล้างตาหรือเอาน้ำราดตัวเนี่ยนะครับมันก็จะช่วยทำให้ความร้อนในร่างกายของเราเนี่ยลดลงไป heart rate ของเราเนี่ยมันก็จะลดลงไปด้วยรวมไปถึงการจิบน้ำบ่อยๆนะครับสักทุกสองกิโลหรือทุกสามกิโลนะครับจิบน้ำไม่ต้องดื่มเยอะนะ การจิบน้ำเนี่ยมันจะช่วยให้ภายในร่างกายของเราเนี่ยอวัยวะภายในของเราเนี่ย นะมันเย็นลงมาส่วนการเอาน้ำราดตัวอะไรมันก็จะช่วยให้ภายนอกเราเนี่ย ให้มันเย็นลงเราราดไปแล้วเราก็จะรู้สึกดีขึ้นมาเลยนะครับ เราก็จะสามารถวิ่งได้ต่อนะครับ พยายามรักษาระบบ cooling system ของร่างกายเอาไว้นะแล้วเราจะวิ่งได้นานขึ้นนะครับในสภาวะอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยคนก็ไม่ชอบวิ่งแบบท่ามกลางเสื้อผ้าเปียกๆอย่างเงี้ยไม่รู้แต่ผมทำอย่างเงี้ยเคล็ดลับของผมอะ แล้วมันสามารถทำให้ผมอยู่กับอากาศร้อนได้นานๆนะครับ เพื่อนๆลองทำแล้วก็ไม่เห็นผลนะร้อนเกินอะไรพวกนี้ก็อย่าฝืนนะครับร่างกายของแต่ละคนอาจจะยังไม่เหมือนกันการระบายความร้อนอะไรก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมก็ใช้แบบนี้แหละนะ ทำให้ผมสามารถวิ่งยาวได้ใน ทุกๆวันอุณหภูมิแบบอย่างเงี้ยสามเก้าสี่สิบองศาแบบเนี้ยหลับสบายเลยโอ้อิจฉาหมา นี่ก็จะครบรอบแล้วครับเอาวิ่งไปรอบนึงก็ผมก็จะล้างเนื้อล้างตัวรอบนึงแล้วก็กินน้ำรอบนึง นะครับรถจอดตรงนั้นไม่กลัวรองเท้าเปียกแล้ววิ่งลำบากนะ ผมอาบไปแล้วเคล็ดลับที่สามของผมนะครับก็คือ ปรับเปลี่ยนครับ คงเป็นไปได้ยากนะครับถ้าเราจะวิ่งยาวนานๆกลางอุณหภูมิ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศาแล้วก็แดดจ้าๆอย่างเงี้ยปรับเปลี่ยนนี่หมายถึงอะไรปรับเปลี่ยนระยะทาง กับปรับเปลี่ยนความเร็วในการวิ่งครับสมมติว่าเราจะต้องวิ่งท่ามกลางแดดร้อนๆอย่างเงี้ย สมมติตัวผมก็แล้วกันเนาะจะวิ่งยี่สิบกิโล ผมก็จะปรับเปลี่ยนโดยการแบ่งเป็นเซตเป็นเซตวิ่งห้ากิโลเป็นหนึ่งเซตแล้วก็จะมาพักเอาน้ำราดตัวกินน้ำนะครับเหยียดยืดสักไม่นานนะครับแป๊บเดียวแล้วก็วิ่งต่อให้ heart rate มันลงนะครับทำอย่างเงี้ยอีกเซตหนึ่งห้ากิโลแล้วก็มากินน้ำนะครับมาเหยียดยืดแล้วก็วิ่งอีกห้ากิโลพักไม่นานให้ heart rate มันค่อยๆลงมาลงมาการซ้อมแบบ endurance เนี่ย เป็นการฝึกความทนทานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย heart rate ของเราเนี่ยอย่าให้มันสูงมากครับไม่ใช่การฝึกความทนทานแล้วมันจะเป็นการฝึกอย่างอื่นนะครับอย่าไปวิ่งเร็วนะครับถ้าเราวิ่งเร็วร้อนๆอย่างเงี้ยเราก็จะเหนื่อยง่ายขึ้นนะครับ ก็มีสองอย่างนะหนึ่งนะครับก็ปรับเปลี่ยนระยะทาง จากที่เคยวิ่งยาวทีเดียวปื้ดเดียวก็แบ่งเป็นเซตเป็นเซตเอาสองก็คือการปรับเปลี่ยนความเร็วนะครับเราอย่าไปวิ่งเร็วเกินในสภาวะอากาศที่มันร้อนอย่างนี้นะครับรักษาให้มันอยู่ในโหมดแบบที่เราวิ่งได้สบายๆเรื่อยๆอย่าให้มันเหนื่อยมากนะครับหลีกเลี่ยงการวิ่งอะไรที่มันแบบยาวๆทีเดียวปื้ดเดียวเงี้ย ในสภาวะอากาศร้อนๆช่วงก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินเนี่ยนะร้อนมาก ภาษาเหนือเนี่ยเขาเรียกว่าอวมภาษาภาคกลางเขาเรียกว่าอะไรนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะร้อนแบบอวมๆนะครับมันใกล้ไอ้ บึงอย่างเงี้ยโอ้โห ไอร้อนนี่มันขึ้นมาเลยอะสถานที่ที่ผมวิ่งอยู่นี่นะครับก็คือเขาเรียกว่าสวนสาธารณะห้วยตึงเท่าครับที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็เรียกว่า ครัวระเบียงหรือว่า ระเบียงพาฝันนะครับตั้งชื่อนี้เนี่ยเป็นเพราะว่ามีร้านอาหารเก่าอยู่ที่นั่นนะก็ชื่อว่าร้านครัวระเบียง แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นระเบียงพาฝันเขาก็เรียกตามชื่อร้านอาหารเก่าที่อยู่ตรงนั้นนะครับอยู่ปากทางเข้าไปที่ห้วยตึงเท่านะครับเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็น สองเลนไว้ให้ครับ อันนี้ก็จะเป็นเลนสำหรับวิ่ง ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นเลนสำหรับ ปั่นจักรยานนะครับ เป็นทางยาวๆอย่างเงี้ยครับก็ รักษาระยะห่างในการวิ่งก็ได้อยู่นะครับ หลีกเลี่ยงการวิ่งเป็นกลุ่มก็แล้วกันนะช่วงเนี้ย ถ้าเพื่อนๆมาจากต่างจังหวัดไม่รู้จะไปวิ่งที่ไหนในเชียงใหม่นะก็มาที่นี่ได้เลยครับ เนี่ยแหละสนามวิ่งเล่นบ้านผมเลยลืมบอกไปนะครับที่นี่เนี่ยรอบนึงก็จะประมาณ สี่กิโล น่าจะประมาณสี่กิโลแปดร้อยเมตรอ่ะยี่สิบห้ากิโลแล้วโหลดก่อนนะครับกินโมจิสักสองลูก ตอนนี้วิ่งได้ประมาณสามสิบห้ากิโลแล้วครับก็เหลืออีกเจ็ดโลก็จะครบฟูลแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับ สี่สิบสอง กิโลหนึ่ง full พอดีเนี่ยผมเอา ตัวนี้มาครับ แพน Predator แปด นะครับ ก็ตัวนี้ confirm เลยนะฮะว่าใส่วิ่งยาว ใส่วิ่งไกลได้สบายเลยครับ ไม่กัดเท้าแน่นอน นุ่มสบายนะครับ ไม่จำเป็นนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าแดดร้อนๆอย่างเงี้ย ร้อนจัดๆแดดจ้าๆอย่างเงี้ยหลีกเลี่ยงไว้ก่อนดีกว่า แต่ว่าถ้าสมมุติว่าหาเวลาไม่ได้จริง ๆ หรือว่าจำเป็นที่จะต้องอ่าวิ่งท่ามกลางแดดร้อนๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมี สาม เคล็ดลับนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เคล็ดลับที่หนึ่งก็คือปกป้องนะครับ ปกป้องจากแสงแดดต่างๆนะครับ ก็คือใส่แว่นนะครับ หรือไม่ก็ใส่ปลอกแขนอะไรต่างๆ เคล็ดลับที่สองก็คือเปียกปอน พยายามทำตัวให้ชุ่มให้เย็นอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็หมั่นจิบน้ำนะครับ เคล็ดลับที่สามนะครับ ก็คือปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนความเร็วนะครับ ให้วิ่งช้าลงมาปรับเปลี่ยนระยะทางนะครับ สับเป็นเซตเป็นเซตเป็นเซตไปเลยนะครับ แบ่งเป็นย่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกินน้ำหรือว่าเหยียดยืดพักระหว่างเซตด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ช่วง running syndrome นะครับ จะเป็นช่วงทริปแล้วก็เทคนิคต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการวิ่งนะครับ เพื่อนๆ คนไหนนะครับ ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่อง อัลตร้าพลังผักนะครับ แล้ว อี พี นี้นะครับ โอ้โห เล่นซะดึกเลยนะ อี พี นี้ผมเอกอัลตร้านะครับ ผมลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย